ไข่ตัวอะไรสักอย่างแน่นอนเลยอ่ะหนูจะไปลานหินงามต้องเดินย้อนกลับไปไหมคะหรือว่าขึ้นรถไปเดินไปเดินมาหลงทาง <laughs> และตอนนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกน้อยแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่ามือนิ้วสั่นหรือว่าดอกกระเจียว <laughs> ยาว หินหำตั้งฝั่งนี้นู่นไง นู่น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  ถึงแล้วจ้าหินเรดา ไปหินฟีฟ่าอ๋อถึงแล้วจ้าหินฟีฟ่าเวิลด์คัพ สวัสดีจ้าตอนนี้โอปออยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามตรงนี้คือทุ่งดอกกระเจียวเนาะเป็นคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้เลยจ้ะแต่ตอนนี้โอปอกำลังจะพาไปลานหินงามซึ่งมีหินหลายๆรูปแบบให้เองดูอ่ะมีหินแบบแปลกๆเดี๋ยวไปรอชมว่าจะไปขนาดไหนเดี๋ยวเองรอรถตรงศาลานี่ค่าคือรถรางคนละ30 บาทเด็ก20ผู้ใหญ่30 บาทเนาะไป รถมาแล้วรถมาแล้วโบกโบกอย่างนี้เขาไม่จอดแน่นอนเลย ถามว่าเดิน เหนื่อยไหมก็เหนื่อยอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยจนแบบไม่ไหวอ่ะ สบายๆเดินดูทุ่งดอกกระเจียวไปอะไรไปบ๊ายบายทุ่งดอกกระเจียว จะถึงแล้วข้างหน้าเป็นลานหินหน่อ ลานหินหน่อไอ้ลงนี่เนาะแล้วเดี๋ยวเดินต่อไป เอ้าเราลงแค่2 คน <laughs> ขอบคุณค่ะ ลานหินหน่อไปเข้าไปดูข้างในไม่มีใครลงเลย ลงกันอยู่2 คน เดี๋ยวเองค่อยไปดูลานหินงามต่อหรือว่าเองจะรอรถหรือว่าเองจะเดินไปก็ได้แต่รอรถดีกว่าโอ้นี่ไงดอกกระเจียวเยอะแยะ โอ้ยดอกกระเจียวตรงนี้อย่างใหญ่เลย เห็นไหม เหมือนเจ้าหน้าที่เขาเอามาวางไว้ให้อ่ะ เขาเอามาประดับอ่ะ อุ้ยดอกอย่างสูงเลย นี่ดอกนี่สูงเกินคืบอ่ะ อุ้ยสวยอุ้ยดอกนี้สวยดอกนี้สวย นี่ กระเจียวอะไรนั่นอ่ะ
ขมิ้นแดงกระเจียวส้มกระเจียวขมิ้นแดงหรือว่าบัวสวรรค์
กระเจียวส้ม มีหลายแบบเนาะไปเองไปดูหินฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้อย่างสูงเลยอ่ะโอ้ปีนถึงข้างในนู่นเลยเองเดินเข้าไปถึงข้างในนู่นเลยเนาะโอ้โหเฮ้ยหินนั่นนี่มีแอ่ง <laughs> เป็นก้อน อุ้ยมันมหัศจรรย์มากเลยอ่ะมีไข่จิ้งจกอยู่ในนี้ด้วยอ๋อเหรอ เสียงกล้องนี่ซ้ายมือไข่จิ้งจกแน่นอนอ่ะ เนาะใช่ไหมเห็นไหม ไป มหัศจรรย์เนาะเฮ้ยทางนั้นมันมีทางเดินนะเอ็งลองเดินไปไหมหรือว่าจะเป็นทางไปลานหินงามหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นทางตันล่ะไปลองไปดูเนาะอย่างไรเอาเสียงรถมาไม่เป็นไรหรอกเนาะลองเดินดูก่อนถ้างั้นก็รอรถรอบหลัง เฮ้ยทำไมนิ่มๆไม่ใช่
มันเป็น
แค่ดินทรายเป็นแบบเนี้ยเป็นคล้ายๆทรายแหละเราก็มีมอส
มอด
แต่ว่าตอนเหยียบอะนิ่มมากเลยมันนิ่มๆนุ่มๆเลยเหมือนเดินในบนพรมอะ
เหมื อนพรมเลยเหมือน เหมือนพรมเลย
ขนาดใส่รองเท้าเรายังรู้สึกว่า นิ่มมากอ่ะ เออมันทะลุได้ไหมถ้าทะลุได้ลองเดินไปดูดีกว่า เข้าป่าอีกแล้วสปอนเซอร์รองเท้าเดินป่าเข้าบ้างนะคะ <laughs> เดินป่าบ่อยจ้ะแล้วก็เดินมาไล่ขาพลิกทุกทีเร็วปออ๋อมันออกถนนไหมไม่ใช่ใครเขาเดินกัน ไปเดินไปก็ได้ เอ็งทะลุไปรอรถฝั่งนี้ได้ไหม
น่าจะได้นะ
มีที่รอรถหรือเปล่าไปดู เออร่มรื่นว่ะข้างในนี่ตรงนี้ดูร่มรื่นมากเฮ้ยน้ำไหล
ไปดูน้ำตกน้ำตกหน่อย
น้ำตกน้อย และตอนนี้เราก็เดินมาถึงน้ำตกน้อยแล้วนะคะ <laughs> อู้เย็นเจี๊ยบเลยจ้า อยากเล่นน้ำได้ไปเล่นน้ำแน่นอนเพราะว่าอุทยานสุดท้ายที่เองจะไปก็คืออุทยานแห่งชาติตาดโตนได้เล่นน้ำแน่นอนนู่นไหลลงไปนู่นเลยแหละอ๋อไหลลงไปสระนั่นไงอู้ถ้าน้ำแรงๆแบบคงจะสวยมากอ่ะเฮ้ยดอกกระเจียวขาวอ่ะ
โอ้ยยังเย็นเลย
เนี่ยเต็มเลย1 2 3ใช่ไหมดอกกระเจียวสีขาว ปลายมันออกเขียวๆหน่อยอุ้ยสวยอ่ะสีขาวก็สวยไปอีกแบบนะ เนาะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเขาให้มาศึกษาธรรมชาตินี่คือเส้นทางการเดินศึกษาธรรมชาตินะคะทุกคนค่ะไข่ตัวอะไรสักอย่างแน่นอนเลยอ่ะ แล้วโอปอนึกว่าเป็นแบบเหมือน ปุยนุ่นหรืออะไรอ่ะที่ลอยมาเกาะอ่ะไม่ใช่อ่ะ เนาะต้องเป็นตัวของไข่ของสัตว์อะไรสักอย่างอ่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเลยจ้ะอุ้ยมีรูตรงกลางด้วยใครรู้คอมเมนต์มาด้วยจ้ะโอปอก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่อง ในป่าเนาะ แต่ว่าสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอรถผ่านถ้ารถเขาไม่จอดให้เองเดินไปอ๋อตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำตกผากล้วยไม้เลยจ้ะที่เองไปดูเมื่อกี้เนี่ยหนูจะไปลานหินงามต้องเดินย้อนกลับไปไหมคะหรือว่าขึ้นรถไป
ถ้าไม่ก็ไปรอเนี่ยตรงสามแยกน่ะ
ต้องไปรอฝั่งนู้นใช่ไหมคะค่ะขอบคุณค่ะเดินไปเดินมาหลงทาง <laughs> งงเจ้าของมากเลยป่ะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เดินไปรอกะสามแยกข้างหน้านู่นเนาะอู้ ดอกกระเจียวนี่โอ้โห คุณพระว้าวอย่างยาวเลยจะเทียบให้ดูกับมือวะไม่รู้ว่ามือนิ้วสั่นหรือว่าดอกกระเจียว <laughs> ยาว อุ้ยสวยอ่ะไปเดินไปนู่นเห็นไหม รอรถสามแยกนั่นเดินไปเดินมาหลงทางซานว่าซาน อ่ะ หยุดกินน้ำรอไหมลานหินงาม600 เมตรแต่600 เมตรก็นิดเดียว เฮ้ยนี่มันต้นอันนั้นนี่เตาะแล้วมันใบมันฮุบอ่ะคิดซะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพามาชมธรรมชาติบรรยากาศเลยจ้ะ
มายาลาบมายาลาบ
มายาลาบเออมายาลาบ เออฮดแล้วฮดแล้วฮดแล้วเอาหลายๆเอาหลายๆเอากินงี้
หุบเลยตัวอย่างนั้นเอาช้าๆดินี่
<laughs> เดี๋ยวเองรอรถมาเนาะ รถมา รถมาแล้วรถมาแล้ว น่าจะมาทางนี้แหละหรือเปล่า แล้วรอดู ขอบคุณค่ะไป <laughs> เดินไปเดินมาหลงทางเนาะตลกอะ นี่เหลืออีก250 เมตรถึงลานหินงามก็เหมือนมันไกลอยู่นะถ้าเดินมาไกลไม่เท่าไรดอกขึ้นเนินเนี่ย โอเคตรงนี้ก็มีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ลงรถมาปุ๊บก็อยู่ใกล้ๆห้องน้ำเลยถ้าใครจะเข้าห้องน้ำเนาะอ๋อนี่ไงประวัติเองดูนิดนึงเนาะดูแป๊บหนึ่งลานหินงามอยู่ในอุทยานแห่งชาติป่าหินงามประกอบด้วยหินใหญ่มีรูปร่างลักษณะแปลกแตกต่างกันในพื้นที่กว่า10 ไร่ เองจะเดิน10 ไร่เลยนะ
ไม่เดินหรอก บ้าบ่
<laughs> เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการกัดเซาะของลมและน้ำต่อหินทรายจับตัวกันเป็นเวลานานนับล้านปีนับล้านปีทำให้เกิดโขดหินที่มีรูปร่างสวยงามน่าอัศจรรย์เช่นหินฟีฟ่าเวิลด์คัพหินแม่ไก่ยักษ์หินถ้ำมองมอหำตั้ง มอหำตั้ง
หมอห้ามตั้ง
<laughs> หินเรดาร์และหินช้างเอราวัณบริเวณพื้นล่างมีพุ่มไม้เตี้ยๆสวยงามและพันไม้แปลกตาซึ่งเป็นพืชหายากเช่นไลเคนข้าวตอกฤาษีและเฟิร์นหลากหลายชนิดอยู่ตามลานหินสามารถเดินชมความงามได้ทั่วบริเวณโดยใช้เวลาประมาณ30 นาทีเขาเดิน30 นาที ชมแต่ว่าเองเดินไปถ่ายไปก็ประมาณ1 ชั่วโมง ได้ใบดีด้วย สาธุสาธุสาธุ ลองดู จะพยายามให้เห็นทุกได้ให้เห็นทุกหินเนาะ ด้านหินงาม ไปจ้ะเข้าไปข้างใน โอ้โห ฉันลืมเอาหมวกมา10 ไร่คิดแล้วดิคิดแล้วคิดอีกเด้นี่ หินถ้ำมองหินปราสาทหินหำตั้งหินแม่ไก่ยักษ์หินราชสีห์หินช้างเอราวัณหินเรดาร์ หินฟีฟ่าเวิลด์คัพฮะ
นู่น
หินฟีฟ่าเวิลด์คัพไกลสุดเลย600
600 เมตร
เมตร นี่ถามเขาดิ สวยไหมคะ
สวย
สวย สวยไหมคะ
ไกลไหม
แต่ว่าไกลเลย อ๋อขอบคุณค่ะสวยไหมคะสวยหนูใช่ไหมคะ โอเคหาให้เจอจบจากชม หินงามลานหินงามแล้วเองจะไปเก็บเต็นท์เพื่อที่จะไปต่ออุทยานแห่งชาติไทรทองเป็นอุทยานที่2ที่เองจะไปวันต่อไปก็ไปภูแลนคาแล้วก็วันต่อไปก็จะไป ตาโตนไปให้ครบอุทยานเลย
มอง
ถึงแล้ว
กี่เมตร
หินถ้ำมอง15 เมตรโอ้ยสบายมากหินถ้ำมอง อ้าวเมื่อกี้บอก15อ๋ออันนี้มอหินตั้งมอเอ้ยไม่ใช่
มอง
มอหำตั้ง
อีก50 เมตร
50 เมตร
แต่ว่า
เราหินถ้ำมองอยู่ไหนอะ เนี่ยไปดูหินมอหำตั้งก่อนอยากเห็นไปดูอลังการมากอะนี่ไงหินถ้ำมองเจอแล้วหินถ้ำมองโอ้นี่ไงหินถ้ำมองจะมีรูลอดแบบนั้น
มองจากทางไหน
จากทางไหนวะ
ทางโน้นไหม
จากทางไหนเอาลองดูก็มีรูสองอันเลยนี่ก็มีรู
นี่ก็ไม่รู้อ่ะ
เห็นแต่กล้องอ่ะ ดูจากทางนี้ก็สวย
อ๋อหินถ้ำมองมันทะลุไปนู่นเลยเลย
อาจจะ หินถ้ำมองใช่นี่ทะลุหากัน
พอจกเข้าไปดิ ไม่มีตัวอะไรในนั้นน่ะ
ไปโอเคหินถ้ำมองเดี๋ยวให้ดูมองไกลๆมองมุมไกลๆหินถ้ำมองผ่านไปหนึ่ง
อ่ะมองว่า เป็นหนึ่งละ
ไปทางนี้ใช่ไหม หินปราสาทหินปราสาทอยู่ข้างหน้ามาดูตรงนี้สวยเองต้องมองไกลๆก่อน มาเราจะพาทุกคนเข้าปราสาทถึงแล้วจ้า หินปราสาท ใช่ไหม หินปราสาท เหมือนไหมมองมุมนั่น
เหมือน
วิตูตรงนี้เป็นแอ่งว่ะ เป็นว่าวเข้าไปอ่ะ เนาะ ไปทางไหนต่อโอเคสองละ
เขียนละสอง นู่นเห็น
หินที่สองหินปราสาท
แวบๆเห็นไฟแวบๆนั้น สวยงาม
หินแม่ไก่ยักษ์มองไกลๆดูเหมือนไหมหินแม่ไก่ยักษ์
อันนี้ซูม
ตรงไหนคือไก่ตรงไหนคือหัว
นี่เลยเหมือนไก่เลยไม่รู้ฝั่งนี้ป่ะ
ไหน
หัวไก่กับหางไก่ชี้ไม่เห็นนะ
นี่คือหัววะ
ซ้ายมือคือหัว
อ๋อโอเค
ข้างบนเป็นหงอนไก่
โอ้คนก็จินตนาการเนาะ
เหมือน
เหมือนเนาะไปดูไกลๆเราก็ไปหา หินหามตั้งฝั่งนี้
ขวามือ
นู่นไง นู่น
มันเดินย้อนกลับไป
ไปดูหินหามตั้งก่อนเนาะเป็นหินยอดฮิตที่ใครๆมาก็ต้องมาดูอูน้ำเอ้า ไปทางไหนอ่ะ เอาช่วยกันนับเด้อถึงแล้วหินหามตั้งนี่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะหามตั้งร็อก <laughs> เขาเขียนเป็นทับซับเลยเนาะเฮ้ย
ยืนเทียบยืนเทียบยืนเทียบสวย
ลงยังไงเนี่ย กอดหิน
ครบยังครับพี่
ไปเรื่อย
โอ้
มีอีกทุ่ง
โอ้โห
ครับผมครับผม
หนึ่งมีลงยูทูบเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับผม
รายการอะไรเนี่ย
โอปอออนทัวร์ค่ะ
ช่อง โอบอลทัวร์ครับ
อ๋อถึงว่า
<laughs> ค่ะ
ครับผม
ค่ะอ๋อมีทุ่งดอกกระเจียวข้างหลังด้วยเหรอคะอ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค สามแล้วนะหินหำตั้งนะจ๊ะ กอดหินสามแล้วหินแม่ไก่ยักษ์เป็นหินที่สี่ อ๋อนี่คือหางเหรอ
ใช่ใช่
หาง แม่ไก่มีไข่หรือเปล่าคะโอเคอันนี้หินที่สี่หินแม่ไก่ยักษ์จ้า เขามีกี่หินนะตอนที่เองอ่านอะเฮ้ยขึ้นมาดู สวยมาก เฮ้ยอันนั้นต้องเป็นหินนั่นแน่นอนเลยอะ อะไรนะ
กินโบครับ
หินเวิร์คคัพอะคล้ายๆเลยคล้ายๆเลยดู
ครับซ้ายด้านขวาเนาะล่างๆเนาะ
เดี๋ยวเดินวนอ้อมนี่แหละแล้วก็วนก็กลับไปดู
เหมือนมาก
เหมือนเนาะ ปอก็ว่าเหมือน
แล้วว่า ออกไข่ไหม
ไม่รู้ว่าแม่ไก่ออกไข่หรือเปล่า ไปทางนี้หินราชสีห์
70
76 เมตรอ๋อทางนี้ไปหินราชสีห์50 เมตรหินช้างเอราวัณ70 เมตรหินเรดาร์80 เมตร จัดไป ไหนละจ๊ะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อะไร
ตัวนี้ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนตั๊กแตนอ่ะ เบอร์เริ่มเลยใหญ่กว่านิ้วโป้งนั่นซูมเอาซูมเอาเดี๋ยวนี้เห็นไหมลองเทียบกันก็กิ่งไม้กิ่งที่เขาเกาะอยู่อะ
ไหน มองไม่เห็น ใหญ่กว่ากิ่งอีก
ใหญ่มาก โอปอมองมาเห็นแต่ไกลเลยอะ สวยด้วยเนาะ งามงาม
น่าอร่อยเนาะ
ไม่กินดอกน่ารักกันนี่โอ้โห แดดไม่ธรรมดานะคะแต่มีลมอ่ะ มาดูแล้วจ้ะทางประมาณนี้แหละ
ออกมากันก็มา
มาเห็นแล้ว ช้างเอราวัณต้องขึ้นมาแต่ว่าหันไปมองข้างหลังดูอะ โคตรสวยเลยเห็นกังหันลมด้วย
ดูข้างหลังนิดนึง
ก็อยากให้ชมแบบ บรรยากาศลมอ้อมๆมันเนาะก็จะ หันซ้ายหันขวา <laughs> ก็เวียนหัวกันไป โอ้เห็นทุกกังหันลมถึงนู่นเลย
โอ้เย็นลมเย็น
ไม่รู้นั่นเขาอะไรนะ ว้าวดีนะที่มีลม ไม่งั้นร้อนตายหัวล้านเปียกเลยเหรอ
โอ้
<laughs> หัวล้านเปียกเลย หินช้างเอราวัณ หินราชสีห์อยู่ทางนู่นเด้อเองมาดูใกล้ๆหินเอราวัณ หินช้างเอราวัณก่อนอ่ะ ช่วยกันมองดู ต้องมองไกลๆเลย หินช้างเอราวัณถึงแล้วนะจ๊ะ หินที่เท่าไหร่แล้วฮะ5ไหม
อ่าฮะ
เองต้องมองมุมไหนเอาลองมองดูรอบๆอ่ะทุกคนช่วยกันมองด้วยจ้าว่ามุมไหน
พอได้ ไหม
<laughs> โอ้โหรอยน้ำไหลเต็มเลยอ่ะโอ้ยต้องขึ้นมาทางนี้นะจะข้ามไปดูหินฝั่งนู่น มา ข้ามมาจ้ะ หินช้างเอราวัณเป็นหินที่เท่าไหร่ล่ะหินเรดาร์ อุ้ยใส่หมวกมันเอาหัว หัวล้านเปียกแล้วเอาไปขึ้น โอ้ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
มันดูเนื้อใกล้ๆว่ะ
อันนี้มันไม่มีลูกอ่ะ
ดูแบบเหมือนจะล่มเลยอ่ะ
แล้วมันบาง
น่ากลัวแท้ อ่ะถึงแล้วจ้าหินเรดาร์ เหมือนไหม เหมือนเรดาร์ไหม โอ้โห ตัวดูใกล้ๆตรงนี้มันเสียวมากแบบเหมือนจะล่มทับเลยอ่ะเราเนื้อนะ เป็นเนื้อแบบว่าแบบเหมือนถูกกัดเซาะแบบ มากมายอ่ะมันแบบเป็นพรุนๆเลยอ่ะต้องดู สวยสวยไปอีกแบบ นะแต่สวยแบบสวยแบบ สวยแบบขลังๆอ่ะ สวยแบบขลังๆ ไป
มีไปอีก ไม่ไหวแล้ว
ไปหินอะไรต่อ หินราชสีห์เมื่อกี้เองเดินเลยมา
เออ
เราราชสีห์หายไปไหนหรอ
ทางออกอาจจะผ่าน
โอ้โห
นี่หินอะไรนี่
ตรงนี้เป็นต้องเป็นซอกสวยๆเดี๋ยวเองจะเดินไปดูหิน เวิลด์คัพใช่ไหม
ใช่
โอ้โหทาง ก็อุ๊ย มีรองเท้า <laughs> รองเท้า เดินยากไม่ยากลองดู <laughs> มีรองเท้าด้วยรองเท้ารุดอะพื้นรองเท้ารุดอะ ทางออก โอ้ฉันไม่น่าลืมหมวกเลย มายืมใหม่
ไม่ร้อนแล้ว
มันร้อนแล้วเพราะมันเที่ยงแล้วไง หินราชสีห์อาจจะอยู่ตรงไหน ลืมแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เข้าไปดูครับ
ไปไหนๆก็มาแล้วแต่เหนื่อยมากเลยนะเนี่ยขอบอกแดดร้อนเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นทุกหินคือเผื่อใครแบบมาไม่ได้อะไรเงี้ย นี่ไง จริงๆด้วย อ่ะช่วยกันมองว่า เป็นหินราชสีห์ตรงไหน ต้องมองไกลๆก่อนเนาะ หินราชสีห์ถึงแล้วจ้า
นี่เหรอ
อ่ะช่วยกันจินตนาการ ไม่ต้องมองไกลๆอ่ะถึงจะมองออกเนาะ นั่นน่ะสิ ใช่ไหมตากล้องเอาแล้วแต่ว่าจินตนาการของใครของมันละกัน <laughs> เพราะว่าโอปอเป็นคนไม่มีศิลปะทางด้านนี้เลยอ่ะ
นี่แหละเอาหินราชสีห์
หินราชสีห์เด้อถึงแล้วเด้อ
นี่เลย กลับไปทางเดิมเมื่อกี้
หินราชสีห์ น่าจะดูทางนั้นจริงๆแหละคิดว่านะ โอเคเอาเป็นอันว่าช่วยกันจินตนาการด้วยว่าเป็นรูปราชสีห์ยังไงแต่ว่าถึงแล้วหินราชสีห์ ไปดูหินสุดท้าย เราเดี๋ยวเองจะได้กลับไปเก็บเต้นกัน ไปหินฟีฟ่าเวิลด์คัพแล้วก็ทางออก100 เมตรตรงไปเลย เหนื่อยอยู่นะ แต่เพื่อทุกคน อุ้ยยังสวยเลย มองลงไปยังงาม อ๋องามเห็นวิวแล้วก็หายเหนื่อย โอ้ยหัวลานน่องเปียกมาแล้ว <laughs> ไป
รองเท้าเดินไปไง
โอ้ยรองเท้าเดินป่าต้องเข้าแล้วนะคะสปอนเซอร์ขารองเท้าเดินป่านะคะต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs> นี่ไงมองจากตรงนี้ก็เห็นใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ก็เหมือน
ไม่ใช่แต่
อ๋อไม่ใช่โอ้นู่นไกลๆนู่นเลยจ้ะ ไปก็ว่าอยู่คือถึงเร็วแค่100 เมตร แต่ว่าเดินทางไหนอ่ะ
หินทรายใช่ไหมเงาวิ่ง
ใช่เป็นหินทรายวิ่งมากอ่ะตอนเนี้ยฉันก็เวียนหัววิ่งวิ่งวิ่งเหมือนกัน วิ่งมากวิ่งวิ่งเลยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า ในกล้องเห็นไหมแบบวิ่งวิ่งอ่ะ เนี่ยเต็มเลยวิ่งมากเลยอ่ะนี่ตรงซ้ายก็มี โอ้โหไกลจัง มัน100 เมตรจริงไหมเนี่ย เห็นอยู่นู่นไกลๆนู่นเด้อ นะ ยังมองจากที่สูงๆก็สวยดีนะ ไปหินฟีฟ่า เขามีป้ายบอกเนาะตลอดทาง ดีเนาะ อ๋อใกล้ถึงแล้วจ้าทุกคน ถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อถึงแล้วจ้ะหินฟีฟ่าเวิลด์คัพ โอ้โห เย้เป็นหินสุดท้ายหินฟีฟ่าเวิลด์คัพที่เองจะพาดูเนาะไป ก็พาชมครบถูกหินเลยเหงื่อแตกซีกแต่ทำเพื่อทุกคนเป็นยังไงเนื่องจากใครชอบหินไหนคอมเมนต์มาตากล้องชอบหินอะไรโอปอชอบทุกหินเลย <laughs> ตากล้องชอบหินอะไร
ชอบหำตั้ง
<laughs> ไปดีกว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของโอปอเด้อเดี๋ยวโอปอจะต้องออกจากตรงนี้ไปแล้วก็จะไปเก็บเต็นท์เราจะได้ไปอุทยานแห่งชาติไทรทองต่อแล้วก็วันถัดไปอุทยานแห่งชาติภูแลนคาวันต่อไปก็ไปอุทยานแห่งชาติตาดโตนต้องรอติดตามชมบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปละบ๊ายบาย <laughs> บัดดีงามๆ